นาะอันนี้มุกมุกดาเนาะชื่อมุกดาอันนี้ซาลีเนาะนางเอกเนี่ยเนาะเอ็กซีเนาะันี้อันนี้ยงเนาะคือยงอันนี้ชื่อนุกเนาะแต่ก่อนเาเอิ้นนางใหญ่สิดเอิ้นนุกอันนี้จอมใจเนาะนีชื่อจอมใจอันนี้าลุนหรือว่าาลุนหรือว่าานุ่นเนาะอันนี้บาวัด ลือว่าเบาชวงเนาะเข้ามาเข้ามาพี่น้องเข้ามาคคนนนดทงเีมิรายการพิเศษเส้นนั่งคนเนาะหรือว่าเอาคูนเนาะคอนเทนเซอร์ให้พระธานครับฟังเพลงเนาะอยู่ในนี้จะมีเพลงเสาร์ซ่องแรงซ้ำในกรมีเนาะที่ให้เบาหน่นมองก้อนเนาะเอาติดตามเด้อ เราต้องเลิกพูดเจ้องเพียงเนาะเอ้เจากมเจ้ากมาีกก็บาดอู่บ่ใดจากเจ็ดรจทีสิวันนอวันบดเทีนองสายกับม่าของขดีคนจนใจก็พาด ใจม่เข้าวันเชีงทั่มดดาใจเรื่องบุญาแได้แสดงสุดมาเราต้องเลือกเหมาเป็นเชียงเหมาเป็นทีวอนเป็่นใจทิ้ร้านเพื่อสาวที่วันเียคนงา ต่อไปจะให้เศาติดของเพงเนาะอันเศ้าต้แรงทำิกเนาะเออเอาเอาหัวหน้าหัวหน้าทีบุมเอาเพงมาก่าเอาตามแต่เพงเนาะเอาเติดตามซุ่มกันละกไรกูเต้ เติมเพียงหนึ่งนว่าก็เวลานำทานส่งตต่มกับขนาดกรรมการก็ออกตืมครับอ่า่าาาง่่งไปยังบ นะคกั็นลหนึ่งสองเก้าคออผมก็คนละเดียวเนยเนี่ยเ่าอ่าเดี๋ยวเป็นการแสดงสดต้องกดป้าเเอาคนไลคนเสีไล่ไล่คนเบื่เนาะเนาะตบมือดังๆเตรีมดันหนึ่ง่าอ่าอเดี๋ยวเดี๋ป่เออาเทาต่อเรื่องนอะไดทั้งบรรยากาศเบิกบากาศ่นกาประาน เค้กที่มีเกียต์พวกเราในคันคือกอมมอนีี